เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Inside ใน part ที่ห้าแล้วนะครับ โอเค คงจะเหลืออีกไม่กี่ part แล้วน่าจะจบหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับผม จากครั้งที่แล้วเนี่ย ก็คือเราได้หนีเนี่ยผมจาก ผู้หญิงที่ผมยาวๆที่อยู่ใต้น้ำมานะฮะ เราได้ขังเธอไว้ในนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเธอ ไม่รู้ว่าเธอคือใครนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชายหาดแล้วนะครับ หวังว่าเราคงได้เจอกันอีกนะเธอ ไปครับลุย อึ๊บ โอ้โหตกใจเลย จู่ๆโอ้ยเดี๋ยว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 เออ ลุงโดนขังไว้เหรอ แล้วช่วยลุงไง ช่วยลุงไม่ได้อะเนี่ย โอ้ ลุงครับ ให้ผมช่วยไหมอึ๊บอ่า อึ๊บอ๋อ ฮึบอืมโอ้โหเหมือนไม่ได้ฮะมันต้องหาอะไรมาช่วยงัดหรือเปล่า มันต้องหาเพื่อนมาช่วยหรือเปล่าเนี่ย ไอ้แดงๆตรงนั้นหวังว่าคงไม่ยิงอะไรเรานะอย่ายิงนะ โอ้ยวังเวงมากตรงนี้ ไม่มีคนอยู่เลย แล้วตอนนี้นะครับเสียงผมก็กลับมาพอใช้ได้แล้วนะฮะ จากครั้งที่แล้วคลิปก่อนหวัดลงคอเลยโอ้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ ชัดรับรองว่าชัดชัดแน่นอนแต่พูดไม่ชัดเหมือนเดิม มา อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย อึ๊บ อ้าย มันมันต้องงัดขึ้นหรืองัดลง เอ่องัด เดี๋ยวนะ ฮึบ เออ เออ ดัน เออ ไม่ได้ เราต้องไปเปิดเครื่องก่อน มันต้องมีเครื่องให้เปิดนะครับ นี่ไงโอ้โห วงจอ อุ้ย ตัว ยู ทาง ดิวเทิร์นเหรอ สิบเก้า อะไรคือสิบเก้าเดี๋ยวแล้วทำไมมันตึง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 เดี๋ยว มีทาง return ทาง return โอ้ นี่ไงลงอ้า เอาแล้วไปไหนอะ <laughs> ก็ ลงเฉยเลย ผมไม่รู้ว่ามันต้องงัดขึ้นหรืองัดลงนะครับเอาเป็นข้างล่างก่อนแล้วกันทุกคน เจออะไรกูเนี่ย ไม่เจอมนุษย์ดัดแปลงนะ จะกัดคอเอาอะสิ นี่ไงมี ที่หมุนด้วย หมุนก่อน ฮึบ โอ้โหเดี๋ยว มีทางไปต่อครับมีทางไปต่อ มันจะพังหรือยังไงมันมันสั่นๆดึงดึงดึงตรงนี้มีทางลงฮะ มีทางลง โอเคลงได้ไหมเอาลงได้ด้วย โอ้โห มีไปต่อด้วยหรือขึ้นโอ้โหโคตรหลายทางเลยตรงนี้แล้วเราจะไปทางไหน ก็ไม่รู้ แต่เรามาทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยเฮ้ย เกือบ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 โอ้ย เดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะครับ ไฟกระพริบแหม โอ้โหคนเต็มเลย เฮ้ยนี่ตรงนี้มีเหมือนจะ โอ้โหเราได้บังคับอีกแน่เลย เหมือนเราจะได้บังคับอีกนะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มีน้ำอีกแล้ว <gasps> ไม่อยากลงน้ำเลย แต่ก็ต้องลง โอ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ ลง ลงก่อน โอ้โห มันลึกกันไปหรือเปล่าโอ้ยขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้น โอ้ คือมาที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ครับตอนนี้ รู้บอมว่า คือคือ เจอแล้วครับเจอทางไปต่อ มันมืดจังตรงนี้นะครับผมในภาพเกมอาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมมันมืดผมก็มองมืดเหมือนกัน <laughs> อึ๊บ อ่ะ เปียกอยู่แล้วเราอะไรเนี่ย ชน ดึงหรือเปล่าไปไม่ได้ครับกระโดดขึ้นเชือกคึบ โอเค ทาซาน ก็มา ไม่ถึงต้องแรงอีกต้องแรงอีกหน่อยครับ โอ้โหทางไปได้หลายทางมากเลยแต่เราเลือกที่จะลงก่อนนะครับตอนนี้เราก็เจอกระเชือก โหนเชือกต่อ สูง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 โอเคมาเนี่ย เอาแล้วนะ ไม่หรือต่ำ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 มาเนาะ มันน่าจะถึง เอาละ ชึบ ชึบ ชึบโอ้ยโอเคถึง <laughs> เอาละครับจังหวะนี้ เล็กดีๆใครเข้ามาถ่ายหนังแถวนี้เนี่ยอึ๊บ โอเค กล้องถ่ายหนังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห หลอนมากโอ้ย กระโดดเอาละจังหวะนี้วิ่งไปแล้วเราก็ ฮึบ ถึง นี่ไงอ๋อมาตรงนี้นี่เอง อุ้ย จากนั้นเราก็ฮึบ ไป อุ้ย ฮะเราได้หมวกเห็ดมา เอาเลยพวกเรา เราจะต้องไปช่วย พวกของนาย พวกของนายโดนขังอยู่ ตามมา โอ้โห อยากชิวเลยเดิน แสดงว่าต้องไปทางนี้ครับ มันจะโหนขึ้นไม่ได้หรือเปล่า ตายไหมเนี่ยลงไปอะไม่รู้อะลงไปก่อนแล้วกัน โอเคตาย <laughs> ป่ะเปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง ตามมาตามมาพวกเรา โอ้มีการส่งตัวเกิดขึ้นครับตอนนี้ มีการส่งตัว กระโดดไง ฮึบ ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง โยน <laughs> ขึ้นกันมาเลยพวกเรา โอเค เดี๋ยวนะเราจะพาเขาไปไหนเนี่ยเราเขาไม่กระโดดขึ้นมาเหรอ ตอนนี้มันไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอตรงนี้มันตันน่ะ เอ้า สรุปเราคือต้องทิ้งเขาไว้ตรงนี้ อ่าไม่สิไม่ทิ้งเราต้องไปด้วยกันอ่ะลงก่อน หมุน หมุน หมุนลง เราต้องไปด้วยกันเพื่อนพ้องน้องพี่ ขึ้นมากันเลยโอ้โหค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นใจเย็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 น โอ้โหโอ้โหตัวนี้เหลวเป็น เป็นน้ำเลย มามามาเดินมาครับมาเดินมาเดินมาทุกคนเดินกันเป็นแถว เดี๋ยวเราจะพาไปช่วยพวกของนายกัน ข้างบนเลยเหรอ ข้างล่างก่อนตกตกกลางก็ได้ อย่าเพิ่งข้างบนได้ไหม มันไม่หยุด ขึ้นไปเรื่อยเลย โอ้โหโคตรสูงเลย โอเค มาตรงกลางก่อนครับมีหนึ่งคนที่เราต้องช่วยนะครับ เขาถูกขังอยู่ ในคุก โอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน มาทุกคน ตามกันมา เรียงกันเป็นแถว อ่านี่ไงโอ้โหใช่นี่แหละตรงนี้ เพื่อนพ้องของเรา ช่วยกันทุกคน ฮึบ นี่ เข้ามาได้แล้วโอเคได้ได้เพื่อนเพิ่ม ได้เพื่อนเพิ่มแล้วครับตอนนี้ ตรงนี้มีคันโยกอีกแล้ว โอ้โหได้เวลา ช่วยกัน อึ๊บ โอเค อ่ะ ดึงดึงโอเค เฮ้ย เออโอ้โหเกือบ เกือบไม่ถึงโอ้โหลงมาแล้ว อึ๊บ อ่ะขึ้นมา ทุกคนโอเคใช่ไหม ไปกันเลย โอ้ ได้กำลังพลเยอะแล้วนะครับตอนนี้ เราได้กำลังพลมาเยอะมาก เรากำลังจะ ไป ช่วยกันต่อ ต้องดัน ช่วยกันช่วยกันโอ้โห ดึงหลังเพื่อนดึงหลังเพื่อนกันเลยทีเดียวโอ้โหดูขยันขันแข็งกัน อ่า โอเคครับ จากนั้นทุกคน มารวมกำลังกันเพื่อจะส่งฉันขึ้นไปบนเชือก เอาละ ฮึบจ้าโอเคขอบคุณ เอาละขึ้นไป ตามขึ้นไป โอเค คุณดุย ทีเดียวผ่าน โอเค เยี่ยมยอด ไปครับ เนี่ยมีคนอยู่แต่ว่าเราจะอืมเดี๋ยวนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค เราจะกระโดดขึ้นไปไงมันกระโดดไม่ถึงเนี่ย นี่ไงโอ้โหสุดยอดเราอัจฉริยะ ขึ้นไป ลงมาโอ้โห โอ้โหเป็นไรหรือเปล่าทุกคนโอ้โหมีพนักงานขุดเหมืองนะครับแล้วก็มี พนักงานขุดเหมืองแล้วก็มีพี่เสื้อกล้ามนะครับ โอเคทุกคนตามมา เออ สุดยอดความแข็งแกร่ง อีกหน่อยอ้าวโอเคเข้าได้แล้ว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ค่อยๆลง ชอบไอ้หมวกนี่มากเลย นึกว่ายานเอเลี่ยนโธ่มันจะมีเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยเกมเนี้ย โอ้ยดำน้ำอีกแล้วโอ้โหไม่อยากดำเลย โอ้ยนึกว่าดำ อ่า โอเคได้ไฟมาแล้วไปต่อกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีสองตัวสองตัวเหรอ ไป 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 เฮ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย เอ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย ไป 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 ปลาอย่านะเว้ย อย่ากัด กลัวไฟ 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 กลัวไฟอะเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเยอะจัง เฮ้ย เอ้ยอย่า อย่า อันอันแน่อันแน่อย่าจะเลาะ จะเลาะมา โอ้โห เอ้ย มันโอ้โห หมามันดุจังวะเนี่ย จะถือ เฮ้ย โอ้โห มาเรียกกำลังเสริมมาทำไมวะเนี่ย แค่นี้ก็ลำบากอยู่แล้ว อย่าเรียกมาอีก พอพอพอ อะไรวะเนี่ยลูกกลมๆเลย เฮ้ย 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 อย่านะ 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 เฮ้ย อืม อย่า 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 เฮ้ย อย่ามานะเว้ย อย่ามานะเว้ย เฮ้ย เอาสิ มาสิ มา เข้ามา เข้ามา เข้ามาดิครับ เข้ามา ไปให้หมด ไปให้หมด ไป ไป อืม อย่าเข้ามา อย่าเข้า อย่าเข้ามา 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 ไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลย อะไร อะไรล่ะ อะไรละ อืม ฮัทโธ เฮาอยู่ได้ แม่ แล้วไฟก็ถืออย่างเดียว <laughs> ฟาดไม่ได้ โอ้ ไปครับ อ้าว อ้าว หมด หมดแล้ว โธ่เอ้ย นึกว่าจะให้ถือไปแบบว่ายันจบเกมอะไรเงี้ย เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าต้องเจอ เจอหมาอีกแน่ครับ มาแล้วทุกคน ไปกัน โอ้โห เป็นเอเลี่ยนเลย เอ้ย ไม่ใช่ เหมือนว่า เหมือนเป็นหุ่นยนต์เลยอ่ะ เขาไม่มีชีวิตกันเลยเหรอ <laughs> มาแล้วทุกคน เราช่วย มาได้แล้ว น่าจะครบแล้วนะครับ ตอนนี้ เราได้เวลากลับกันแล้ว จะเบียด จะเบียด จะเบียดกัน จะเป็นโควิด จะเบียดกัน โอ้ย อย่าเบียดกัน <laughs> อย่าเบียดกันสิ เซเว่น ไม่ใช่ โอเค รวมทีม สี่คน โอเคครับ เราต้องไป ช่วย โอ้โห ไปกันหมดเลยอ่ะ โอ้โห ลิฟต์คงจะรับไหวนะ น้ำหนักไม่เกินพันโล ไป ฮึบ โอเค โอ้โห ถ้ามาเยอะๆเงี้ย หมาไม่กลัวหรอก มาคนเดียวสิ อ่า ไปไหนดี ทางนู้น อ่ะ มาทางนี้ก่อน มานี้ก่อนก็ได้ครับ นี่ไงเจอแล้ว ดึง มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว ทุกคนช่วยกันดึง เดี๋ยวนะ อ่า ดึง ดึงกลับอะ หมายถึงดึงอะ ดึง ฮึบ อ่ะ ฮึบ อ่ะ ฮึบ คือประโยชน์ ต้องดึง ดึงขึ้นหรือดึง ดึงขึ้น ดึง ดึง ดึงขึ้นหรือดันลง ดันลงแน่เลย โอเค โอ้โห เราต้องลงไปช่วยเขานะครับ ตั้งแต่ชั้นสองแหละ ดูแล้ว เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว พอคนมาเริ่มเยอะเราก็เริ่มอุ่นใจ ตรงนี้มีอะไรไหม มีทางไปต่อครับ มีทางไปต่อ อือหือ ทุกคนช่วยส่งแรง แรง แรงไก่ แรงไก่ แรงใจ แรงเชียร์ อึ๊บ โอเค รออยู่ อยู่ รออยู่ตรงนี้นะ อย่าเพิ่งกระโดดลงไป นาย นาย ไป เร็ว เรามาช่วยแล้ว เร็ว นายจะนอนหลับ ตรงนี้ไม่ได้ นายต้องไปกับเรา นายต้องไปกับเรา โอเค ลงไปแล้ว มาดูก่อนมีอีกเปล่า ต้องเช็คให้ละเอียดเลยครับ เหมือนมันที่นี่มันจะระเบิดหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ ไปครับ ได้เวลาลงข้างล่าง เฮ้ย เดี๋ยว เรากระโดดมาได้แล้วกระโดดกลับไงอะ บนพ้องเรารออยู่ โอ้ สุดยอด ทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปรับ อ่า ตรงที่ดันกงลงไปก่อนเนี่ย นี่ ซ้ายขวาซ้ายพักปกกินตังถนนนบักกะตะกนตะกาปานซ้ายซ้าย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ครบแล้ว ไปกัน เดี๋ยวไปดู อีกคนหนึ่งที่นอนหลับ ว่าตื่นหรือยัง ไม่รู้นอนหลับหรือว่าตาย โอ้โห ต้องลาก ต้องลากลงมาเลยกันทีเดียว เอาเลยครับ ตอนนี้ เราก็จะได้ครบ ยี่สิบ คน ในการ ผ่านภารกิจ นี้กัน มายืนกันให้เรียบร้อยทุกคน มานี้ก่อน มาดิมาดิ <laughs> ลากมาเลย <laughs> โอเค เย่เปิดแล้ว ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณทุกคนจริงๆ พระคุณนี้จะไม่ลืมเลย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 นะ โลกจะแตกเหรอ โอ้ย เอ้าหมวกพัง อะไรอะ คืออุ้ยขึ้นโซนิกโคตรแรง เดี๋ยวเราไปไง รอก่อนมันรอมัน reload ก่อน เราต้องรอ reload ก่อนแล้วเราค่อยวิ่งไปอย่างนี้ยังไงล่ะครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อ้อ สุดยอด อีกนิดเดียวจะถึงตรงนู้น โอ้โหโคตรแรงเลย มันขึ้นอะไรวะเนี่ย ใครเขาปั๊มหัวใจหรือไงอ้อ โคตรแรงจังหวะนี้เราต้อง สับกัน เอ้ย อุ้ยทันพอดี รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวดึงขึ้น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น ไปครับลากลงเอาละจังหวะนี้วิ่ง เต็มเต็ม โอ้ยรอรอมาอีกทีนะรอมาอีกทีนึง รอมาอีกทีนึง โอเคไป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 ถึงแล้ว อุ้ยถึง โอ้โหโคตรแรงเลยอันนี้คืออะไรอะยก น่าจะกระไดนะบันได อ๋อ อันนี้ โอ้โห เราต้องเล่นตามสเต็ปอืม โอ้ย ฮึบ ขึ้นขึ้น ขึ้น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  ถึงโบถึงถึงถึงทันโอเครอดโอ้ย โอ้โหเรายังไม่รอดนะฮะ มันยังแบบเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะต้องบังไปถึงตรงไหนนะครับ ไปเลย โอ้ย รอแล้วเว้ย อ่ะ ฮึบ ฮึบโอเคผ่านสวย อันนี้ใครอ่ะทำไมนั่งเป็นแถวเลย ไม่รู้อะลากลงก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีกระจกบังใช่ไหม โอ้โห มีกระจกจากกระจกก็ช่วยอะไรไม่ได้อะตอนนี้โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่เราลากไปถึงไหนได้ ลากไปตลอดโอเค โธ่ โอ้ยรอดตาย โอ้ พังเลยอะ โคตรแรงถ้าเราโดนก็ อีกนิดนึง โอเคไป ไปครับไปครับไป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  ทันปะเนี่ย โอ้โห ทันพอดี เกือบแล้วกู โอ้โห ลากใหม่ลากใหม่เรา ไป เอาละเฮ้ย มือหุ่นยนต์เหรอ ไม่ใช่ฮะ จะทับเราปะเนี่ย ทับเราหรือเปล่าไม่รู้ โอเคลงมาสวยจังหวะนี้สวยสวยมากๆโอ้ยรอดแล้วเว้ย เอาละ โอ้ยเข้ามาในห้องห้องอะไรเนี่ย รอดแล้วครับตอนนี้ หลุดโอ้ยตรงนี้ โดนหรือเปล่าตรงนี้ ไม่โดนเนาะ ไม่โดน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 โอเค ไปต่อครับไปต่อกันยาวๆเลย เจอลิฟต์ เจอลิฟต์ อ๋ออึ๊บ โอเคตรงนี้ไปไม่ได้ ไปต่อไปต่อ ฮึบ อ่าโอเค ไปโอ้ยกว่าจะหลุดตรงนี้มาได้กว่าจะหลุดตรงนั้นมาได้แม่เอาพังพังวะเนี่ยไม่พังโอเค เฮ้ยนั่งลิฟต์ไปไหน ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนสักที อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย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  โอ้ยอ้อล่วง ล่วงแล้วอ้อ อุ้ยโอ้ยดำน้ำอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยรอดแล้ว รอดแล้วเรา เฮ้ย โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ Goodbye.